ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผม
กับ
ตาม
ตำลาวอาจารย์ใหญ่นะคะ
ตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับผม เพราะว่า FC โทรเรียกร้องหลายนะครับ
บอกว่าเลขอาจารย์ใหญ่ ถ้าปล่อยออกไป เขาบ่ขายว่าซั่น
แม่น
FC เพิ่นโทรมา
เจ้ามือบ่ขายไปหลายหม่องหลายแก่ ก็บ่ขายให้ว่าซั่น ห้วย อาจารย์ใหญ่ลาวดังปานนั้นบ่ว่าซั่นดอก
ห้วย สิบ่ดังอยู่บ่เหรอ ปล่อยสี่งวดก็เข้าสี่งวดไง
สี่งวดมื้อวานนี่บ่
แม่นจ้ะ งวดนี้งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
งวดที่ห้านะคะ
ครับ เอา
งวดแรกก็แตกสามตัวเนาะ
แม่น 741 ตรง
ๆ เพิ่นก็ย่านโยนแล้ว งวดที่สองมาก็มา ตัวใดล่ะพ่อห้า
92
92 บ่
งวดที่สามก็ 92 อีก
งวดที่สามก็ 92 อีก
งวดที่สี่คือวันพุธที่ผ่านมา
89 89 98
มันออก
89
89
ค่ะ เอามาลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะ งวดวัน
ที่
ศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567
ครับ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นจะมีแนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ เพราะว่า FC โทรมาขอเรียกร้องหลายว่าซั่น
ครับ
ให้ก่อนแน่ว่าซั่นจ้ะ
แต่ว่าก็ได้ก่อน คันหาเราย้ำมากอะ อย่าว่าซ้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อ หาเรามีหยังมาเด็ดๆ มื้อของเช้าของวันที่ 27 นะครับ ตอนนี้คือคลิปแรกของอาจารย์ใหญ่ก็แล้วกัน เราก็ให้มาซีมมาลองเบิ่งนะครับ เบิ่งตอนเช้า ถ้าตอนเช้าของวันที่ 27 ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
ก็อยู่ใน
ก็ถือว่าย้ำโค้งสุดท้าย
ค่ะ ย้ำให้เนาะ
ย้ำให้นะครับ
เพราะว่าสำหรับผู้เพิ่นบ่ทันได้เห็นก็มี
ครับ
บางคนเพิ่นก็ถ่ารอตั้งแต่มื้อวัน
มื้อของมื้อ มื้อของวัน วันต่อวันจังซี่นะ
วันต่อวันเลยนะคะ
แต่ว่าบาดนี้ FC บ่โทรมาหลายนะครับ หลายสูงหลายสายนะครับ ว่าอยากได้ไปก่อนแน่ว่าซั่น พอได้ไปลงทุนก่อนแน่จักนิดจักหน่อย เพราะว่าทางเพิ่นน่ะรู้สึกว่าเพิ่นบ่ขายให้ว่าซั่น
ทางแถวพวกแถวใดพ่อให้ฮะ
บ่ได้ถามที่อยู่เพิ่นเนาะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าหลายคนอยู่อยากได้ไปก่อน
หลายว่าซั่นจ้ะ
นะครับ ก็เลยฟ้าวมาลงให้พี่น้อง FC ได้เห็น
ถ้าออกพร้อมกัน FC เห็นพร้อมกัน เจ้ามืออ่านปุ๊บว่าซั่นว่า
แม่นครับ
<coughs> เพิ่นก็เลยอยากได้ก่อน เอาไปก่อนจังสิ เขาเจ้าก็บ่รู้ว่าเลขมาแต่ของไผอาจารย์ใด ก็พอซื้อได้อยู่ว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลก็สิได้มาปล่อย
ปล่อยก่อนมื้อ
ของมื้อนี้นะครับผม
ค่ะ ตามที่พ่อห้า
ครับ
ที่เจ้าได้เว้ากับอาจารย์ใหญ่เพิ่นว่าจังใด
เพิ่นก็ว่าก็สิให้ไปเรื่อยๆ แหละครับผม ปกติแล้วเราเคยให้มานี่ห้างวดติดนะครับ ห้างวดติดนะครับ มื้อของวันที่ 27 นี่เป็นงวดที่ 5
งวดที่ 5
ของเดือนนี้ก็แล้วกัน ของเดือน
ธันวา
ธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าซั่น ก็เป็นยังบุญยังผลาอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่ทันได้เห็นหลายเนาะ เพราะว่ามีตั้งแต่สองช่องเท่านั้น จ้ะ ที่ลงให้เพิ่น
กับอีกอย่างหนึ่ง อาจารย์ใหญ่เราก็พักไปโดนเติบ
ครับ
3 เดือน
พักปรับปรุง 2 เดือนนี่ละ
2 เดือนเนาะค่ะ พักปรับปรุงสูตรว่าซั่นจ้ะ
พักปรับปรุงสูตร
กลับมาก็ปรากฏว่า
เป็นยังบุญอยู่
ปังอยู่
ว่าซั่นละว่านะครับ เอาสำหรับแนวทางก็คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับ คำนวณไปให้ตามหลักเกณฑ์ตามหลักการพี่น้อง
เพิ่นให้ตัวใดมา
อาจารย์ใดก็แล้วแต่นะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา ท่องคาถานี้ไว้ให้ดีพี่น้อง ท่องคาถานี้ไว้ให้ดีนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง พ่อใหญ่ฮาสิเว้าจั่งซี้อยู่ตลอดนะครับ เพียงว่าบ่ให้หลวม บ่ให้ละ บ่ให้เหลิงนะครับผม สำหรับตำราของวันที่ 27 นะครับ เราให้วิ่งรูดไปที่ 6 กับ 7 เสมอกันพุ้นดิ 6 กับ 7 นี่
มาแฮงท่อกัน
แฮงท่อกัน
กอดข้อกันมาบ่
กอดข้อกันมาพร้อม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวแต้มตัวมากตัวในวงกลมนั่น ก็แต้มไปให้ตามที่ผู้เฮ็ดมักซื่อๆดอกว่าซั่น มันสามารถออกได้ทุกตัวนั่นล่ะว่าซั่น แต้มบ่แต้มก็ได้ว่าซั่น เอฟซีบางคนโทรมา ข้อยก็เอาแต่ตัวแต้มแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่น <laughs> ตัวแต้มเอาหนักว่าซั่น ตัวบ่แต้มเอาน้อยว่าซั่นเด้ เอฟซีก็ได้ เอาก็จักสิว่านี่คือการระวังของเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
นี่คือการระมัดระวังของการลงทุน
คันหากเกิดมันออกใส่ตัวแต้มก็สิมีแฮงหลายเติบอยู่
แม่นครับ
ได้ไคแน่ไคเติบเนาะจ้าพี่น้อง เอามีตัวใดแน่พ่อฮา
วิ่งรูด 6 กับ 7 นะครับผม
ค่ะ
จับคู่มีสามตัวก่อนเด้อ เอฟซี สามตัวเขียนตามคำบอกนะครับ เลขบ่ทันได้โชว์พี่น้อง ท้ายๆคลิปพุ้นละ เขียนตามคำบอกนะครับ 864 769 763 นี่คือสามตัวนะครับ มีสาม
เด่นหมดบ่
เด่นทั้งสามเลยนะครับ เพราะว่าติด 6 นะครับ
6 มาแฮง
6 มาแฮงนะครับ
ค่ะ
คำว่าแฮงบ่แฮงขึ้นอยู่กับการคำนวณล่ะ ที่ว่าแฮงก็ได้เนาะ คานบ่ออกก็อย่าว่ากันนะครับผม
ค่ะ
ในส่วนสองตัวนะครับ สองตัว 64 61 63 67 เอา 67 บ่ได้แต้มวะ
เอ้า ลืมตัว
67 68 69 ลาวบอกว่าอย่าลืมกลับแน่ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
อย่าลืมกลับตัวเลขนะครับ
มีจักหางพอฮะ
มี 10 หางนะครับ ฮอด 69 แล้วเนาะ
ค่ะ
ต่อไปด้วย 92 92 ยังสามารถยังมาอีกเด้พี่น้อง
มาอีกแม่นบ่
เออ 92 แต่ว่าบ่มีผู้ซื้อดอกว่าซั่นลาวว่า เพราะว่าออกดูโพดว่าซั่น
เอ้า มันเก้ามาหลายเด้ บางวันพุธน่ะ
บางหันเก้ามาหลาย มันจึงเหลืออยู่ตัวหนึ่งเลยว่าเอา 92 มาใส่ว่าซั่นลาวว่า 92
เขย่าหนีบ่หมดเด้
92 นี่มีคู่เดียวโคโล เก้านี่มี 92 เท่านั้นนะครับ โอ้ 96 กับ 96 เด้อพี่น้องเด้อ 69 69 กับ 92 นะครับ ในส่วน 7 นะครับ 7 มี 71 73 74 แต้มมาให้ 73 กับ 74 นะครับ เอาพี่น้องก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่ง เอาตัวเลขกำลังจะโชว์ให้พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องครับ มักชอบก็ตามๆ นะครับ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งไปเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ตัวนะครับ แต้มตัวไฮไลท์ตัวใดแน่
ตัวไฮไลท์มีสามตัวมี 864 769 763 นี่แต้มหมดนะครับผม
ค่ะ
ตัวแต้มนะครับ แต่ว่าบ่ให้ดาวดอก ลาวว่าดาวมันอยู่สูงโพดว่าซั่น เอาธรรมดานี่ละ ตัวแต้มมี 64 63 67 69 73 74 สิ่งที่สิลืมบ่ได้ก็คือ สิ่งที่สิลืมบ่ได้ก็คือ กลับตัวเลขนำแน่ว่าซั่นผม กลับตัวเลขนำแน่เด้อ FC เด้อนะครับ ตัวเลขก็ตามที่โชว์พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มักชอบก็เอาตามนะครับ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งเอาใส่กันหลายๆ อาจารย์นะครับ คำนวณใส่กันเบิ่งเอา มักอาจารย์ใดเอาอาจารย์นั้นนะครับ ฝันดีฝันเข้าจั่งเอาจั่งลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ การลงทุนจำคาถานี้ไว้ มีความเสี่ยงนะครับผม
ค่ะ
แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ให้มาไปเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับ ฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้นะครับ มื้อวันที่ 27 ตอนเช้า เราก็อาจจะมีมาย้ำอีกจักชุดจักรอบ หรือว่าซั่นก็สิเป็นตัวเก่า หรือสิเป็นตัวเพิ่มจังซี่ก็ได้นะครับผม เอาท้ายคลิปแล้วนะครับ ให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ